สวัสดีครับผมอาร์ท ท่อซิ่งนะฮะอยากวิ่งคลิกคันนี้คันแล้วคันนี้เป็นรถแท็กซี่นะฮะเดี๋ยวนี้กฎใหม่แล้วนะครับ อันนี้ลูกค้านะครับคุณน้า ก็กฎใหม่เดี๋ยวนี้คือตรวจสภาพทุก3 เดือน
ครับ
ใช่ไหมครับในรถแท็กซี่นะฮะด้วยรถวิ่งมาเยอะแล้ว
เก้าปี
9 ปีแล้วมันเลยต้องตรวจสภาพทุก3 เดือนเลยขนส่งตอนนี้เขาก็จะตรวจค่ามลพิษด้วยถ้าค่ามลพิษไม่ได้
ไม่เกิน4.5
เขาก็ไม่ให้ต่อ นะฮะก็เลยมาเปลี่ยนแคตตาไลติกใหม่เข้าไปนะฮะเราไปดูท่อใต้ท้องรถนะฮะ นี่นะฮะแคทที่เราเปลี่ยนเข้าไป พี่เพิ่งเดินหนีโอ้โหจะเดินหนีไปไหน <laughs> นี่นะฮะแคทใหม่ที่เราใส่เข้าไปนะฮะ ก็ติดตั้งเข้าไปที่ตำแหน่งแถวคอนะครับ ติดตั้งตำแหน่งแถวคอนะครับก็เพื่อให้ไปตรวจค่ามลพิษจะได้แบบไม่เกินบางทีรถมันใช้แก๊สมานานๆเนี่ยแคทมันพังไปหมดแล้วยิ่งใช้ NGV ใช้ LPG เนี่ยแป๊บเดียวก็เสียละก็สนใจนะฮะเรื่องปัญหาเรื่องรถ standard รถบ้านเนี่ยต้องการแก้ไขปัญหาเรื่องกลิ่นไฟ check engine โชว์หรือว่ารถแท็กซี่ที่มีปัญหาเรื่องการตรวจสภาพไม่เปลี่ยนไม่ได้ต้องการแคตตาไลติกใหม่ใส่เข้าไปเนี่ยมาท่อซิ่งได้เลยรับจบแน่นอนขอบคุณครับ